ค่ะสวัสดีค่ะ พวกเราสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มารวมตัวกันที่ร้านน้องเอ
น้องเอ coffee
Coffee ตอนนี้พวกเราก็เอาร้าน coffee นะคะเข้า แอป moomall กำลังรอดำเนินการนะคะ ตอนนี้ทุกๆท่านก็เป็นสมาชิก Pre-Pacer นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ บางท่านก็เป็น Junior Pacer เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ในวันนี้เรามีรายการพิเศษค่ะ เราจะ แนะนำ New Director
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ค่ะเชิญท่านแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดี สวัสดีทุกท่านครับ ก็เมื่อกี้ก็บอกทีก็เป็นทหารอากาศนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยศนาวากาศเอกพิเศษแต่ไม่ได้นายพล
ค่ะ สิ่งที่พี่เตอร์เป็นเนี่ยก็คือเซเตอร์เนี่ยหลังจากที่พูดคุยในเรื่องของ moomall แล้วเนี่ย
ค่ะ
เปิ้ลก็บอกว่าเซเตอร์ขามันมีสภากาแฟตอนเช้าในกลุ่มคนเนี้ยจะมีประมาณ400กว่าคน
อืม
แต่ว่าเขาจะสลับกันมาพูดคุยเหมือนเรานั่งกินกาแฟพูดคุยกันไป
ค่ะ
แล้วมันไม่ใช่สายงานเดียวกัน
อ๋อ
พี่เตอร์สนใจจะเข้ามาฟังไหมพี่เตอร์ก็บอกเออดีเหมือนกันเช้าๆมาพี่ก็รดน้ำต้นไม้ดูแลน้องหมาอยู่แล้ว ท่านก็เปิดเข้ามาฟังเช้า ตอนเย็นมาเขาจะพูดเรื่องแผนการตลาด มีคนที่ประสบความสำเร็จเข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่าเขาทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จ เซเตอร์ก็เข้ามาฟังเช้า ฟังเย็น ฟังเช้า ฟังเย็นอย่างเงี้ยค่ะ อยู่สักพักหนึ่งแล้วตอนหลังมาเซเตอร์ก็ถามว่าเปิ้ลพี่สนใจที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจทำธุรกิจเลยอ่ะไม่ใช่แค่ซื้อกินซื้อใช้แล้วได้เงินกลับคืน ต้องทำแบบไหนยังไง ก็เลยมีการซื้อ 120 MP คะแนนขึ้นมา
ค่ะ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นน่ะก็คือมีโควิดเข้ามาพอดี
ใช่ใช่
แล้วทีนี้ก็ไม่มีการที่จะไปเจอกันเสียเตอร์ก็เหมือนเริ่มต้นธุรกิจไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยเป็น เราก็เลยนัดกันหลังโควิด ซึ่งเซเตอร์ก็กลับมาจากอยุธยาเนาะวันนั้นน่ะ
ช่วงนั้นโควิดระบาดยี่
คือเนื่องจากว่า
ตั้งแต่ยี่ ตั้งแต่
26
ตั้งแต่30 ถึง21อ่ะผมไม่ได้ออกจากบ้านเลย
ใช่ไหม
นั่นนะคะ
อ๋อค่ะ
แต่
เดือน
เป็นเดือนเลย
ใช่
ประมาณ
นะคะเป็นเดือนเลย
ไหมคะเป็นเดือน
ประมาณ 20
ใช่
เลย
กว่าวัน
ใช่
ค่ะ
แต่
ตุนของในตู้เย็นไว้เยอะ
ระหว่างนั้น
ค่ะ
เซเตอร์เข้าห้องประชุมฟังอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วทีนี้ในกลุ่มของ moomall พัทยาเราอะค่ะ แต่ละคนเดี๋ยวน้องเลก็ขึ้นมาเป็น director เดี๋ยวคนนั้นก็ขึ้นมาเป็น director ก็เป็น director เซเตอร์ก็ถามว่าเป็น director มันเป็นไงเปิ้ลมันก็บอกว่าคนที่ซื้อมี120คะแนนเนี่ยเขาจะเรียกว่า Junior Pacer ใช่ไหม
อ่า
เสร็จแล้วสามารถที่จะมีลิงก์ทำธุรกิจได้เปิ้ลก็เลยบอกว่าเราแค่มี9คนเนี้ยแหละค่ะในสายงานองค์กรเราเนี่ยเราก็เป็น director แล้วเซเตอร์ก็เลยนัดหลังจากที่กลับจากบ้านที่อยุธยามา เปิ้ลกับโค้ชอุ้มก็ไปพบกับท่านค่ะภายใน
3 วัน
2 วันครึ่งเพราะว่าวันนั้นเปิ้ลไปถึง4
3 วันสอง
โมงเย็นเอง
อ่า
2 วัน
ประมาณ2 วัน
นิดๆถือว่าไม่ถึง2 วันด้วยนะ วันนั้นเราก็กลับกันบ่ายโมงแล้วนะ ก็เท่ากับว่า วันกว่าๆ <laughs> เซเตอร์ก็ขึ้นมาเป็น director ได้
อืม
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ เซเตอร์มีคนที่เซเตอร์รู้จัก รักกันมาพูดคุยกันเหมือนที่น้องเอมีเนี่ย น้องเอก็คือสายสัมพันธ์ดี
ค่ะ
เซเตอร์ก็พาเปิ้ลกับโค้ชอุ้มไปรู้จัก
อืม
แล้วเราก็ไปเล่าแบบนี้ค่ะ ว่าเฮ้ยมันซื้อกินซื้อใช้แล้วได้เงินคืนมันก็โอเคนะ
อืม
แล้วเขาก็ทำไม่เป็นเขาก็ยื่นมือถือมาให้เราโหลดนู่นนี่นั่น ตำแหน่งเนี่ยมันไม่ได้สำคัญ แต่มันสำคัญตรงที่เราทำงานกันเป็นทีม แล้วมีรายได้จากการซื้อกินซื้อใช้ แล้วมีรายได้จากการที่บอก